เคยใส่แบบใดเนาะครับ
ใส่ของอิหยังจำบ่ได้ เอาเป็นของเรอา
เรอาจะมีสังเคราะห์ร้อยสองตัวครับ แต่ถ้าตัวนี้เหมาะสำหรับพวกรถที่แก้วาล์วไปแล้วรถใช้งานหนักรถซิ่ง
ครับผม
ครับทนอุณหภูมิสูงได้
ครับผม
ได้ดีครับ
ครับผม
โอเค มีหยังให้ผมเช็คเพิ่มเติมบ่
มีกรองโซล่า
เช็คพวกใส่กรองเช็คทั่วไปหน่อยเนาะ กรองแอร์กรองหยัง โอเคครับ
วัดไว้ครับ
ตอนนี้ก็วัด
20 ข้างหน้า 40
ข้างหน้า ข้างหลัง
แต่ว่าข้างขวาข้างหน้า 20 ข้างหลัง 40
หน้าขวา 20 นะครับ หลังขวา 40 เบิ่งหลังซ้าย
ตัวนี้ 40
หลังซ้ายก็ 40 นะครับ ถ้าเบิ่งหน้าซ้าย เช็ค
ครับ ยืนข้างหลัง โอ้ 32 นะครับ แสดงว่าล้อหน้าขวา
หน้าขวาอ่อน
คือ 20 อาจจะเหยียบตะปูหรือยางอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเติมให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับ นี่ครับ ลมข้างนี้มา 25 นะครับ แต่ว่าข้างบน 37 นะครับ เดี๋ยวเราจะเติมของมันทอหมูนะครับผม
ฮะ มอด นะครับ สำหรับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็จะนี่ละ ใส่ท่อดูดน้ำมันเก่านะครับ ที่มันตกค้างอยู่ใต้ท้องอ่างครับ พยายามดูดออกให้เบิดนะครับ สำหรับทางร้าน ข้อดีเลยคือถ่ายน้ำมันเครื่องออก เอาออกให้หมด โอเค
นี่นะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำการขันน็อตใต้ท้องอ่าง มาร์กน็อตใต้ท้องอ่างนะครับ เพื่อเป็นการเช็คงานนะครับผม นี่ครับ นี่บ่เห็นเลย นี่นะครับ ก็กำลังทำการเติมน้ำมันเครื่องอันใหม่เข้าไปนะครับ 15W40 นะครับ ของเรอา โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากเติมแล้วก็จะเช็ครถให้ลูกค้านะครับ
ไปครับ ไปอยู่ข้างในนะครับ ความโซล่านี่ผมเช็คให้ได้ ก็ดำเติบหนึ่งอยู่
เปลี่ยนแล้ว
โอเคครับผม ผ่านครับสำหรับกองโซล่านะครับ ลูกค้า แจ้งเปลี่ยนนะครับ ทำการเปลี่ยน โอเคนะครับผมเดี๋ยวทำการประกอบ run-in วัดระดับน้ำมันเครื่อง
อันนี้นะครับตอนนี้เรากำลังทำการเช็คระดับ น้ำมันเบรกให้ลูกค้านะครับ น้ำมันเบรกลูกค้านี่ก็ถือว่าต่ำแห้งนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องเช็คนะครับ แล้วก็จะมีเครื่องตรวจเช็คระดับความชื้นของน้ำมันเบรกนะครับ ก็จะมีเกณฑ์ให้ดูนะครับมีโอเคมีเตือนกากบาทนี่คือใส่การมาได้แล้วนะครับ อันนี้อยู่ในช่วงเตือนนะครับ มันก็เตือนนะครับรอบหน้าแนะนำนะครับ ถ้าได้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนน้ำมันเบรกไปเลยนำนะครับ โอเคครับผมนะครับก็เช็คระดับน้ำต่างๆนะครับน้ำยาหล่อเย็น โอ้อยู่ข้างใต้เลย
รอเย็นระบบ
อันนี้ก็ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะเลยนะครับ ระดับน้ำมัน power นี่ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับแต่สี เริ่มดำแล้วนะครับ อาจจะได้ไล่ระบบน้ำไหมนะครับคันนี้ โอเคครับ
เอานะครับ หลังจากที่สตาร์ท run-in ไว้นะครับก็จะจอดไว้สักพักนะครับ ก็จะมาเช็คระดับน้ำมันเครื่องนะครับผม เช็คที่การวัดนะครับ ก่อนที่จะส่งงานนะครับ ก็จะเช็คให้ทุกคันนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่อง อีกรอบนึงนะครับ โอเคนะครับ ยังขาดอยู่นิดนึงนะครับขาดนิดนึงเดี๋ยวเติมเพิ่มให้อีกนะครับ โอเค เดี๋ยวเติมเพิ่มให้อีก นะครับก่อนที่จะส่งงานก็จะเช็คงานลูกค้านะครับสำหรับคันนี้น้ำมันเครื่องเรียนะครับกับกล่องโซล่า ทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับผมโอเคแล้วส่งงานลูกค้านะครับสำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยากเช็คระยะก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับ หรือเขามาสอบถามทางร้านไหนนะครับร้านนัดอะไหล่ซิ่งอยู่แถวตลาดเจริญศรีวรินทร์นะครับผมโอเคนะครับพร้อมบริการเต็มที่นะครับขอบคุณครับผม